เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงกูมีอะไรให้ดูอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ณ โรงเรียนชื่อย่อมอม้าแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าอยู่ว่า เมื่อ10 ปีที่แล้ว ถ้ามีคนมองลอดใต้โต๊ะ แล้วเจอรูปปั้นดินน้ำมัน ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ มีคำสาปอยู่ว่า ถ้าเจอรูปปั้นจะต้องทำการทดลองฟิสิกส์เรื่องคลื่นกลภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าไม่ทำจะติดศูนย์วิชาฟิสิกส์ตลอดชีวิต แต่ถ้าแก้คำสาปทันจะได้เกรดสูงวิชาฟิสิกส์ แต่ก็ไม่มีใครเคยรู้เลยว่า รูปปั้นนั้นอยู่ที่ใด
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยกูลืมของว่ะ มึงพากูไปเอาหน่อยสิ มา เฮ้ยใช่ห้องน้ำหรือเปล่าวะ เออใช่ เฮ้ยแล้วมึงเชื่อเรื่องคำสาปไหมวะ กูก็เชื่อบ้างนะ ตามกูเอาอ่ะ ไปไหนวะ แอมเป็นไรวะ มึงช่วยกูด้วย ไปหาเพื่อนเถอะ มึงนี่เป็นไรแอม กูกลัว เฮ้ย เฮ้ยฟังกูก่อนดิวะ อะไรวะ กูเจออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยพวกเราทำไงดีกัน พวกเราทำไงดีวะ เฮ้ยไม่ใช่คำสาปเปล่าวะ ที่เราอ่านเจออ่ะ กูว่าใช่แน่เลยวะ เฮ้ยเราจะทำยังไงดีวะ เฮ้ยทำยังไง เฮ้ยกูว่าเราไปหาอุปกรณ์มาทำการทดลองกันดีกว่า
ใช่ใช่กูไม่อยากติดศูนย์ฟิสิกส์ว่ะ
เฮ้ยงั้นเราก็ไปกันดีกว่า
เฮ้ยดูสิ เฮ้ยเราสิวะ24 ชั่วโมงเลยเว้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการแก้คำสาปนะคะ เนื่องจากพวกเราได้ไปเจอรูปปั้นหุ่นยนต์ เราจึงได้มาทำการทดลองเรื่องสมบัติของคลื่นนะคะ
ค่ะ ซึ่งสมบัติของคลื่นจะมีทั้งหมด 4 ประการนะคะ คือ 1. สมบัติการหักเหของคลื่น 2. สมบัติการแทรกสอดของคลื่น 3. สมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่น และ 4. สมบัติการสะท้อนของคลื่นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำการทดลองเพียงแค่สมบัติเดียวนะคะ คือสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่นนะคะ
ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ มีน้ำนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัด แล้วก็มีถาดนะคะ และมีดินน้ำมันค่ะ เรามาดูการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะนำน้ำเทลงไปในถาดนั่นเองนะคะ
โดยฐานนะคะจะมีดินน้ำมันที่เราทำไว้คล้ายๆกำแพงนะคะสองข้างค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำการ เคาะไม้บรรทัดนะคะ ลงในฐานค่ะ เพื่อจะดูสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่นนะคะ ค่ะ เมื่อเรานำไม้บรรทัดนะคะมาเคาะที่น้ำนะคะ จะทำให้น้ำเดินทางผ่านช่องแคบนะคะ โดยจะเกิดคลื่นลูกใหม่นะคะ
ค่ะ แบบนี้นะคะเราเรียกว่า1สลิปนะคะ
การเลี้ยวเบนของคลื่นเกิดขึ้นได้เมื่อคลื่นจากแหล่งกำเนิดเดินทางไปพบสิ่งกีดขวางที่มีลักษณะเป็นขอบหรือช่อง ทำให้คลื่นเคลื่อนที่เลี้ยวผ่านสิ่งกีดขวางไปได้ อธิบายได้โดยใช้หลักของฮอยเกนส์ ซึ่งกล่าวไว้ว่าทุกๆ จุดบนหน้าคลื่นอาจถือได้ว่าเป็นจุดกำเนิดคลื่นใหม่ที่ให้คลื่นความยาวคลื่นเดิมและเฟสเดียวกัน เมื่อคลื่นเคลื่อนที่กระทบสิ่งกีดขวาง คลื่นส่วนที่กระทบสิ่งกีดขวางจะสะท้อนกลับมา คลื่นบางส่วนที่ผ่านไปได้ที่ขอบหรือช่องเปิด จะสามารถแผ่จากขอบของสิ่งกีดขวางเข้าไปทางด้านหลังของสิ่งกีดขวางนั้น คล้ายกับคลื่นเคลื่อนที่อ้อมผ่านสิ่งกีดขวางนั้นได้ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเลี้ยวเบนค่ะ จากการทดลองเมื่อคลื่นต่อเนื่องเส้นตรงความยาวคลื่นคงตัว เคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางที่มีลักษณะเป็นช่องเปิดที่เรียกว่าสลิตการเลี้ยวเบนจะแตกต่างกันโดยลักษณะคลื่นที่เลี้ยวเบนผ่านไปได้ จะขึ้นอยู่กับความกว้างของสลิตดังนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อคลื่นเลี้ยวเบนผ่านช่องแคบมากๆนะคะ จะเลี้ยวเบนได้อย่างเด่นชัดค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ การเลี้ยวเบนค่ะ เมื่อช่องกว้างมากความยาวคลื่นเนี่ยจะตกกระทบ แล้วก็จะเกิดการแทรกสอดหลังการเลี้ยวเบนค่ะ ต่อไปค่ะ การเลี้ยวเบนเมื่อช่องกว้างมากๆ เมื่อเทียบกับความยาวคลื่นนะคะ จะไม่เกิดการแทรกสอดหลังการเลี้ยวเบนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการทดลองเพื่อแก้คำสาปเรียบร้อยแล้ว หวังว่าพวกเราจะได้เกรด4ทุกคนนะคะ เย้ เฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะ เฮ้ยทำยังไงดี
ว่าเรารีบไปเอาอุปกรณ์มาทำการทดลองกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการแก้คำสาปนะคะ ซึ่งพวกเรานี่นะคะได้ไปเจอรูปปั้นหุ่นยนต์ และใครที่ได้เจอรูปปั้นหุ่นยนต์นะคะ ก็จะเจอคำสาปนะคะ เราจะมาทำการทดลองเพื่อแก้คำสาปนั่นเอง
<laughs>
พวกเราเนี่ยได้ไปเจอรูปปั้นหุ่นยนต์
It's our happy ending, happy ending. Yeah, I wanna feel tonight. I'll be a lady in white. It's our happy ending, happy ending. I'm missing your love, your love. 'Cause every night I think of you. I'm missing your love, your love. Hug it makes me too. I'm missing your love, your love. 'Cause every night I think of you. I'm missing your love, your love. Hug it makes me too.
Fresh like the sky, she's my heart and gain. I put more hurt on her, don't pretend she's gone from the onset. Love the sunset, I don't upset. I put my trust in you, inspire you. I stick with you and I stand for you, 'cause this girl's my everything. And I just do anything. I try to see so you see clearly. Check comes in the morning, surely. I've been lately searching. Every toes to the toes in the pose. I think now to bring a little rose. Stick with me and I bring a mega dose. Heart with you, I stand for you. You got no clue, baby girl, I'm the I put my trust in you, inspire.